สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอะไรมาเก็บหอมป่า เอ่อรอบสุดท้ายนะคะ ครั้งสุดท้ายนะคะ เพราะว่า ตอนนี้หัวเขาเริ่มโตมากแล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้นเล็กนะ แต่ว่าหัวก็จะเป็นแบบกลมๆอ่ะ เราจะพามาเก็บหอมป่าครั้งสุดท้าย เพราะว่าอะไร เพราะว่า เพราะว่ามันจะมันแก่มากแล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็หญ้าอย่างอื่นแบบเต็มเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ คือเราจะ คือเราจะ ไม่มีโอกาสเก็บแล้วอะแต่ตอนนี้ก็คือเรา เห็นไหมเพื่อนเห็นหญ้าไหมหญ้าแบบอย่างอื่นชนิดอย่างอื่นอะมันขึ้นมาแทนละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเริ่มหมดอายุไขละ ก็รอปีหน้าเนาะ แต่ว่าวันนี้การก็จะพามาเก็บนะพาเพื่อนมาเก็บนะหัว แบบแก่ๆมาเทียบดูว่ามันจะ ยังไงนะนี่ นี่แบบนี้แบบว่า แบบตรงนี้เลยอะนี่ก็ถ้าต้นมันใหญ่ๆอ่ะหัวมันก็จะใหญ่ตามนะอันนี้เอาไปแบบว่า แทนหอมแดงได้นะ รสชาติมันจะเผ็ดเหมือนเผ็ดกว่าหอม เออเผ็ดกว่าไอ้อะไรนะหอมบ้านเราอ่ะอันนั้นมันจะหวานใช่ไหมอันนี้มันจะเผ็ดเลยนะ มันจะเผ็ดอ่ะ เผ็ดเหมือนหอมแดงนั่นแหละ นี่นะต้นอันนี้เขานะ หัวเขานะ หัวเขาจะเป็นแบบสีขาวๆออกมาแล้วแต่ใบเขาจะเหลืองเริ่มเหลืองแข็งแล้วนะคะ แบบนี้แล้วก็กินยากแหละแต่ว่าจะกินหัวแทนแล้วก็ไป ไปตัดตัดแล้วก็ดองก็ได้นะดองจะดองแบบ แบบไหนก็ได้นะคะ ดองแบบกระเทียมดองหรือดองแบบ อีสานก็ได้นะคะ แต่วันนี้การจะเก็บไปดองแบบใส่แบบไว้กินนานๆอ่ะเหมือนกระเทียมดองอ่ะ ต้องขึ้นไปข้างบนนะ ต้นต้นนี้เนาะ ขึ้นช่ายป่าหรือเปล่าเนี่ย ก็ขึ้นช่ายป่าหรือเปล่าเหมือนไหม เหมือนเนาะขึ้นช่ายป่าหรือเปล่า นี่นั่นเพื่อนแต่ไม่กล้ากินไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะใบแบนๆ เออเราก็กินหอมป่าไป อ่าหัวเอาเปาะเอาแปะนะ ตอนนี้ก็หัวเอาแปะเอาแปะเลย นี่ไปเก็บดองไว้กินนะ นี่ค่ะ ดองไว้ได้เนาะ เวลาเรานึกอยากกินอะไรเงี้ย เนี่ยอันเนี้ยคืออะไรอ่ะ เหมือนขึ้นช่ายมากเลยอ่ะ นี่วันนี้วันนั้นมาเก็บเนาะขึ้นไปนี่เห็นไหมเหยียบ ก็ถอนนี่แหละ เอาไปปลูกก็ได้นะคะเพื่อนไปปลูกแบบใส่ปุ๋ยแบบกระตุ้นให้มันหัวโตๆอ่ะ แม่สามีแกไปปลูกนะปลูกแล้วก็ใส่ปุ๋ยใกล้ๆบ้านอ่ะเออ นี่ต้นก็จะแบบคุณภาพนะ แต่ว่ามันก็จะแบบเรามันไม่ธรรมชาติอ่ะอยากกินธรรมชาติก็ตามนี้เลย อัดเยอะมาก เดี๋ยวจะขึ้นไปให้ดูแล้วนะ ขึ้นปีนแล้วนะ ต้นอ้วนนี่ก็ปีนดีจังเนาะ โอ้ ถอนปุดถอนปุดเลย นี่ เอาต้นใหญ่ๆนะเลือกต้นใหญ่ๆนะ โอ้โอ้โอ้โหหัวนี่ใหญ่มาก นี่หัวนี้ใหญ่มากเหมือนหอมแดงเลยอ่ะ นี่ถ้าเราไปปลูกแบบดีๆนะเหมือนหอมแดงเลยแทนหอมแดงได้เลยอ่ะ นี่นะ ใหญ่เกือบเกือบเท่าหอมแดงนะ นี่นะ เดี๋ยวพาขึ้นไปอ่ะ เยอะ เยอะ ไหน โอ้โห งั้นเลือกเอาหัวเอาต้นใหญ่ๆนี่จ้า นี่เด้อ บึดจำบึดเด้อ อ่า เอ๊ะเสียง เสียงเหมือน ค่ะแบบหญ้าแบบงอกเต็มเลย หญ้าชนิดอื่นอะ แล้วก็เริ่มหายากละ หัวแดงๆนี่หัวแดงๆนะ ต้นบ๊วยนะคะบ๊วย บ๊วยนะคะ เนี่ย มีลูกแล้วเยอะอยู่นะเนี่ยปีเนี้ย ได้ทำเหล้าบ๊วยตรึมๆเลย วันนี้ ขาตั้งกล้อง วันนี้ลมเย็นๆนะจ๊ะ ลมเย็นวอยๆนะจ๊ะไม่ไม่ร้อนมากอากาศอยู่อากาศดีอยู่ ต้นนี้ก็ดูนะ นี่ นี่ ถอนเพลินเลยมันเยอะเกิน เหยียบด้วย นี่ค่ะ หอมป่าของเรานะคะ โอเคน่าจะพอแล้วค่ะเพื่อนโอเคเนาะประมาณมีข้างล่างอีกเนาะ มีข้างล่างอีกด้วย เก็บมันเก็บนี่นะมันมีแบบเต็มไปหมดเลยอะนะ เดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันว่าได้เยอะไหม นี่ค่ะบรรยากาศเขียวๆ โอเคเรามาดูนี่ค่ะบรรยากาศเขียวๆเนาะ เขียวไหม เขียวด้วยอะไรเขียวด้วยไอ้หญ้าหางม้าเนี่ย หญ้าหางม้านี่กำจัดยากมากเลยเป็นวัชพืชที่แบบว่า ยอด แถวนี้ตรงนี้เยอะด้วยนะ ทุ่งนาตรงนี้เมื่อวานการก็มาลอกพลาสติกออกนะตอนแรกว่าจะไม่ปลูกตรงนี้นั่นเพื่อน แต่ว่า เอ่อเตรียมไว้ดีกว่า เพราะว่าพ่อหลายอย่างมาก <laughs> ดูไปดูมาเหมือนจะหลายอย่างกว่าปีที่แล้ว กลุ้มใจ <laughs> กลุ้มใจตัวเอง โซก็มันไม่มีอะไรทำอ่ะเนาะเราอยู่ทั้งวันคนเดียว ก็ทำทำไป นี่ค่ะ โอเค โอเคเพื่อนเดี๋ยวกลับแล้วนะคะ กลับไปทำงานต่อ ปลูกผักนะคะเพาะผักเม็ดผักอะไรเงี้ย ตรงช่วงฤดูกาลนี้ก็ช่วงเอ่อ เพาะเมล็ดเนาะ อาจจะช้ากว่าที่อื่นเพราะว่าที่นี่มัน ช้านะอย่างว่าโอเค ไปละ